เดี๋ยว warranty นะครับเดี๋ยว warranty เรา โอเคนะครับไปต่อเลยแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าเหลือเวลาเท่าไหร่นะครับน่าจะเหลือเวลาพอสมควร นะประมาณไป18 นาทีนะที่ผมอัดคลิป ก็จะ10 18 28อ่ะยังเหลือเวลา12 นาทีนะครับ เมื่อกี้เราดูโจทย์กันหมดแล้วนะครับนั่นคือแนวข้อสอบของ Incoterm นะฮะก็จะประมาณนั้นคือไปดูโจทย์ตัวอื่นก็จะประมาณนั้นนะครับ หมายว่า ข้อสอบเนี่ยก็มาจากหนังสือนะครับในตัวของหนังสือติวสอบนะครับ by The Trainer-Man นะครับก็จากตัวนั้นก็จะครบที่สุดแล้วนะฮะวันก็อ่านทีเดียวก็คือจบเลยเนาะแนวนะครับแต่ว่าทั้งหมดเป็นแค่สิ่งที่เอามานิดหน่อยในหนังสือแต่ถึงจะบอกว่าในหนังสือมีครบกว่านี้เยอะนะครับเพราะอ่านทีเดียวจบนะฮะ อ่ะต่อนะครับ คำรับรองนะครับหรือตัว warranty ก็คือคำสัญญาฮะ ฉัน warranty ก็เหมือนการันตีแหละครับเป็นว่าเป็นคำสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าฉันเนี่ยจะไม่ทำสิ่งนั้นจะทำสิ่งนี้นะครับอย่างเคร่งครัดหากผิดคำสัญญาเมื่อไหร่นะครับฉันจะถือว่ากรมธรรม์นั้นเป็นโมฆะนะฮะ โอเคไหม warranty นะครับเหมือนความซื่อสัตย์ นะครับเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะทำสิ่งนั้นและไม่ทำสิ่งนั้น ซึ่งการ warranty เนี่ยนะครับมีอยู่2ประเภท 1 แบบปริยายนะครับ implied warranty นะครับแล้วก็แบบคำรับรองชัดแจ้งนะครับ express นะครับ warranty แยกทีละตัวนะครับ เป็นหลักพื้นฐานนะครับโอเคไหมข้อใด เป็นหลักพื้นฐานของการประกัน เรือนะครับคำรับรองหรือ warranty ก็เป็นหลักพื้นฐานนะครับ มาดูทีละตัวก่อนคำรับรองโดยปริยายครับแปลว่าจำไว้เลยฮะโดยปริยายนะครับปริยายแปลว่าไม่ต้องมีคำบรรยายฮะ โอเคไหมฮะไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆเลยนะครับ ให้ลึกซึ้งอะไรเลยนะฮะไม่ต้องมีนะครับเป็นเงื่อนไขที่ คนที่รับรองหรือคนที่ บอกง่ายว่าคนที่เดินเรือเนี่ยต้องรู้ต้องทำอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องบอกให้ทำอ่ะโอเคไหมฮะ โดยที่ไม่ต้องบอกให้ทำว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะครับเป็นโดยรู้โดยปฏิบัติรู้โดยจิตสำนึกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องระบุเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ต้องแจ้งให้ทราบคุณต้องรู้โดยจิตสำนึกของการเป็นนักเดินเรือนะฮะเช่น เรือที่คุณจะเอาไปต้องอยู่ในสภาพพร้อมออกจากเรือ นะไอ้พร้อมออกจากทะเลออกสู่ทะเลนะครับถ้าไม่พร้อมแล้วคุณรู้เห็นบริษัทประกันถือว่าสัญญานั้นเป็นโมฆะไม่รับผิดชอบแต่ถ้า ไม่รู้แล้วเช็คดูตรวจสอบทุกอย่างพบว่าคุณไม่รู้เห็นจริงๆว่าไอเรือมันมีบางส่วนที่มันไม่พร้อมออกทะเล นะครับอันเนี้ย บริษัทเคลมให้นะครับหรือการที่คุณเอาเรือไปทำผิดกฎหมายนะครับอันนี้ก็คือ ไปเข้าเงื่อนไขใช่ไหมหรือเป็นการวารันตีว่าเรือต้องทำได้เหล็ก อย่างเงี้ยก็เป็นโดยปริยายนะครับ ไม่ต้องบอกต้องรู้ด้วยจิตสำนึกอยู่แล้วนะครับถ้าไม่รู้หรือถ้ากระทำไปโดยไม่รู้ไม่เจตนาอันนี้โอเคบริษัทประกันพอรู้ได้แต่เขาต้องสืบหนักๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจำเลยครับวารันตีแบบปริยายคือไม่มีคำบรรยายนะครับไม่ต้องระบุเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะรู้กันอยู่แล้วนะแบบนี้ครับเรือต้องเป็นเรือเหล็กนะครับ เรือต้องพร้อมออกเดินทางนะครับแล้วก็เรือเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไปขนแรงงานต่างด้าวทำผิดกฎหมายไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขที่ต้องรับรู้กันแล้ว2คำ รับรองโดยชัดแจ้งนะครับ Express นะครับ Warranty นะครับ Express Warranty คือชัดแจ้งต้องชัดแจ้งแถลงไขเป็นตัวอักษรเนี่ย ต้องแจ้งชัดเจนว่าเฮ้ยผมอยากให้คุณทำอย่างนั้นคุณทำอย่างนี้นะแบบนี้โอเคแล้วต่างฝ่ายต่างรับรองว่าจะทำแบบนี้ตามข้อตกลงซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ได้เก็ต นะครับ เพราะฉะนั้น ปริยายคือไม่ต้องมีคำบรรยายส่วนชัดแจ้งต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แล้วแต่ว่าจะแจ้งกันแบบไหนนะฮะแต่ถ้าเป็นลักษณะของวารันตีแบบปริยายก็จะมีเรื่องของเรือต้องพร้อมบอกเลยนะเรือต้องทำจากเหล็กและเรือต้องไม่ใช่ในทางกฎหมายนะครับแบบนี้เป็นการวารันตีโดยปริยายคือต้องรู้แล้วว่าต้องทำแบบนี้ นะครับต่อมาเงื่อนไขกำหนดไม่ยินยอมให้ผู้รับขนส่งสินค้าหรือผู้รับฝากสินค้านะครับเป็นผู้รับประโยชน์เพราะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้รับขนส่งสินค้าหรือรับฝากทรัพย์หลุดจากความรับผิดชอบจากสัญญาเช่นวันนี้เขาบอกว่าเฮ้ย คุณเอาไปฝากคนที่ รับขนส่งหรือเอาไปฝากที่คนที่รับฝากทรัพย์แล้วสินค้าเกิดความเสียหายแล้วคุณให้คนนี้เป็นผู้รับประโยชน์ก็สบายเลยสินค้าเสียหายเขาก็ได้ถูกไหมใช่ไหมครับมีแต่ได้กับได้เพราะฉะนั้นกฎหมายเลยบอกเฮ้ยห้ามนะห้ามให้คนสองคนนี้ตามเพราะคนสองคนนี้ถ้าเขาขนส่งดีความเสียหายก็ไม่เกิดถ้าเขารับฝากแล้วก็รักษาทรัพย์ไว้ดีความเสียหายก็จะไม่เกิดเพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับเขาเลยไม่ให้พวกนี้สองคนนี้เป็นผู้รับประโยชน์เพราะมันจะออกจากความรับผิดชอบที่เขาควรจะรับผิดชอบเพราะถ้าเขาขนส่งดีหรือเขารับฝากดูแลของฝากที่ดีนะก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ความเสียหายเกิดขึ้นนี่นะครับต่อมาครับกรมธรรม์ประกันภัยขนส่งสินค้าทางทะเลแตกต่างจากกรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยอย่างไร เอาง่ายเลยนะครับ1สามารถเอาประกันได้สูงกว่าราคาที่ตกลงซื้อขายหรือว่าราคาแท้จริงครับอย่างบ้าน1 ล้านตามหลักการคุณก็ไม่ควรทำเกิน1 ล้านบาทถูกไหมฮะก็คือตามมูลค่าที่แท้จริง นะคุณถ้าคุณทำเกินก็แสดงว่าคุณไหมครับคุณก็ได้แค่1 ล้านนะครับแต่สำหรับประกันเรือนะครับหรือประกันขนส่งสินค้าทางทะเล คุณซื้อ1ล้าน ของนั้น1ล้านแต่คุณสามารถกำหนดทุนประกันได้ที่1,100,000ก็คือถ้าเป็นตัว C เนาะ C บวก10ถ้าคุณทำเงื่อนไขแบบ AOB คุณสามารถบวกได้อีก 15% ของราคาสินค้าที่คุณจะขนส่ง นะครับกำหนดเป็นจำนวนประกันได้โดยที่ไม่ผิดถ้าสินค้าเสียหายหมดจริงๆคุณก็จะได้ตามที่กำหนดในตารางกรมธรรม์นะครับ สามารถโอนย้ายกรรมสิทธิ์ได้โดยอัตโนมัตินะครับซึ่งประกันตัว อัคคีภัยทำไม่ได้มันต้องมีการยื่นเรื่องนะครับแต่ถ้าเป็นขนส่งสินค้าทางเรือก็คือเอาสบายๆเลยพี่อยากยื่นในใครก็ยื่นไปนะครับต่อมาผู้ประกันภัยอาจไม่มีส่วนได้เสียในขณะทำประกันแน่นอนคือถ้าเป็นอัคคีภัยเราบอกว่าต้องมีส่วนได้เสียณวันที่ทำประกัน แต่ถ้าเป็นประกันในส่วนของสินค้าทางทะเลเราบอกเฮ้ยตอนที่คุณทำประกันนะคุณอาจจะไม่มีส่วนได้เสียในสินค้าก็ได้เพราะสินค้ากำลังผลิตอยู่ แต่พอผลิตออกมาแล้วปั๊บมาขนส่งปั๊บเกิดเหตุปั๊บคุณเป็นคนซื้อสินค้าคุณมีส่วนได้เสียในสินค้านั้นปั๊บโอเคแสดงว่า ส่วนคุณก็สามารถที่รับค่าสินไหมได้นะครับแต่ว่าข้อนี้ถ้าเจอว่ากรมธรรม์ขนส่งสินค้าต่างจากกรมธรรม์อัคคีภัยอะไรตอบไปเลยครับว่าถูกทุกข้อครับผม โอเคนะครับไปต่อนะฮะ เงื่อนไขความคุ้มครองในกรมธรรม์ประกันการขนส่งสินค้าทางทะเลนะครับ Introduce Clause Classification Clause นะครับ ICC นะครับจะย่อจากตัวหน้า ICC อ่ะมาดูกันนะฮะขออนุญาตขึ้น ICC แค่นิดเดียวนะครับคาดว่าถ้ามันคงไม่เยอะไปกว่านี้แล้วนะฮะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะเริ่มกันเลยนะฮะ โอเคเหลือ10นาทีจริงๆด้วยนะครับ วันผมจะขึ้นแค่นิดเดียวนะครับ5นาทีเดี๋ยวพูดเรื่องราวต่างๆมาหน่อยหนึ่งนะครับ Introduce Cargo Introduce Class นะครับแล้วก็คอร์สเนี่ยก็คือ พูดถึงหน่อยนะครับหนึ่งแรกนะครับเรือที่ Introduce Cargo คือเรือที่ต้องเดินเครื่องได้ด้วยตัวเองนะครับไม่นับเรือที่แบบมีคนพายนะฮะต้องมีเครื่องจักรแล้วก็เดินเครื่องได้ด้วยตัวเองนะครับเราถึงจะเรียกว่าเป็นเรือที่ใช้ในการขนส่งสินค้าได้นะต่อมาครับ เรือต้องทำมาจากเหล็กกล้านะครับ มาจากเหล็กกล้านะและอายุไม่เกิน15ปีนะครับผ่านการการันตีจากสมาคมมาตรฐานเรือนะครับโดยที่ต้องเป็นสมาคมที่รับรองตั้งแต่ ตั้งแต่คุณซื้อประกันจนไปถึงคุณขนส่งเสร็จนะครับบริษัทประกันเนี่ยถึงจะรับรองได้คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณขนส่งไปแล้วคุณเปลี่ยนสมาคมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับบริษัทประกันจะถือว่าสิน ตัวนั้นเป็นโมฆะไปทันทีเพราะอะไรครับ สมาคมพวกนี้เขาจะมีเรื่องของข้อมูลนะครับให้บริษัทประกันเนี่ยเอาข้อมูลมีข้อมูลของบริษัทมีข้อมูลของตัวเรือเนี่ยให้บริษัทประกันเอาไปพิจารณานะครับถ้าคุณเปลี่ยนสมาคมจากสมาคม A เป็นสมาคม B ปั๊บบริษัทบอกว่าเฮ้ยฉันเชื่อถือของสมาคม A การที่คุณเปลี่ยนแบบนี้แสดงว่าคุณมีอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับข้อมูลนั้นใหม่เราไม่รู้ว่าจะจริงไม่จริงถูกไหมเพราะเราเชื่อตัวเดิมไปแล้วดังนั้นก็ถือว่าเฮ้ยในเมื่อคุณเปลี่ยนคนใหม่คุณเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ฉันไม่เชื่อคุณแล้วคุณเป็นคนมักง่ายนะครับเพื่อเรามองอย่างนี้ก็ได้นะครับเปลี่ยนเมื่อไหร่บางคุณเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนเมียเฮ้ยไม่น่าคบละไอคนเนี้ยถูกไหมตัดขาดกันเลยมองอย่างนี้นะ มองสมาคมเหมือนเมียนะครับเมียจะมีข้อมูลผัว ผัวก็คือตัวเรือไหมฮะแต่วันเนี้ยผัวเปลี่ยนเมียใหม่อ้าวไอเนี้ยไม่ซื่อสัตย์และ ไม่คบและเป็นคนไม่ดีนะครับแต่จริงๆมันคือเรื่องว่าเรือพวกเนี้ยพอมันเปลี่ยนปั๊บข้อมูลมันเนี่ยจะไม่รู้ว่าตัวข้อมูลใหม่เชื่อถือได้ขนาดไหนเพราะเราเชื่อถือข้อมูลเก่าไปแล้วนะครับเพราะสมาคมเรือมีหน้าที่เพื่อให้ข้อมูลกับบริษัทประกันเพื่อไปพิจารณาส่วนของเบี้ยประกันทุนประกันนั่นเองนะครับ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวบอกว่าอีกแล้ว นะครับ นิดนึงนะครับแล้วก็อายุเรือก็ต้องไม่เกิน15ปีเนาะ เรือก็ต้องอายุไม่เกิน15ปีนะครับถ้าเกิน15ปีออกเรือได้ไหมได้ครับแต่ก็ต้องคิดในส่วนของเบี้ยเพิ่มนะครับ เห็นไหม แล้วก็สุดท้ายครับ เอาค้างซะงั้นนะครับ ขนาดเรือต้องไม่ต่ำกว่า 1,000 ตันนะครับแต่ถ้าคุณเจอในข้อสอบว่าเป็น 1,000 ตันกอสเอาบอกเลยครับว่าตัวเดียวกันไม่ต้องไปคิดเยอะนะฮะ ถ้าต่ำกว่าไม่ได้นะครับต้องหนักกว่า 1,000 ตันกอสนี่ครับ โอเคต่อมานะครับ สมาคมเรือนะครับเวลาเราหาสมาคมเรือให้หาคำว่าผู้รับประกัน ให้เจอ เพราะจะมีข้อเดียวที่มีคำว่าผู้รับประกันนะครับ ก็คือเป็นสมาคมที่เพื่อให้เอาข้อมูลเรือการแบ่งชนชั้นวรรณะเรือนะครับเป็นข้อมูลสำหรับสุดท้ายคือเอาไปให้ผู้ที่รับประกันนะครับไปพิจารณาว่าเฮ้ยต้องทำต่อสัญญาไหมเรือเข้าเงื่อนไขไหนประวัติมีเรือการอับปางบ่อยไหมบริษัทนี้นะครับเรือนี่อยู่ในพื้นฐานที่ดีไหม ข้อมูลนี่น่าประกันไหมผ่านไหมควรรับประกันไหมนะฮะแล้วถ้ามันผ่านก็รับประกันไปนี่คือสมาคมนะครับดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนสมาคมปั๊บฉันเคยเชื่อของคุณเชื่อข้อมูลคุณแบบนี้แล้วคุณเฮ้ยสมาคมนี้จะเปลี่ยนใหม่อันนี้เราถือว่าสัญญาจบกันนะครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนสมาคมเรือนะครับถือว่าสัญญาสิ้นสุดทันที เนาะก็อย่างที่ผมบอกว่าจะไม่ง่ายครับสมาคมก็เหมือนเมียนะฮะส่วนเรือหรือว่าคนดูเรือหรือว่าตัวเรือนี่ก็เหมือนผัวนะครับ บริษัทก็เหมือนเพื่อนนะครับวันนี้เพื่อนเราเป็นคนดีอยู่กับเมียคนนี้แล้วก็ให้เมียคนนี้การันตีเมียคนนี้ให้ข้อมูลแล้วครอบครัวฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละแต่วันดีคืนดีไอ้ผัวเนี่ยเปลี่ยนเมีย อ้าวเราเคยเชื่อเมียคนนี้เราจะไปเชื่อเมียคนอีกคนเขาได้ไหมไม่ได้ครับก็แสดงว่าเอเป็นคนไม่ดี นะก็ไม่น่าคบก็สิ้นสุดการคบกันนะครับ ต่อมาครับ ลักษณะการเสียหายนะครับมีเสียหายอยู่ทั้งหมด หนึ่งเลยทางกายภาพนะครับคือการแตกหักสอง เสียหายจากสินค้าข้างเคียงหรือการปนเปื้อนนะครับเสียหายจากการแปรสภาพนะครับแล้วก็เสียหายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและสุดท้ายเสียหายจากการขนถ่ายครับเนี่ยแบบนี้ฮะ เนี่ย เห็นไหมกำลังจะขนลงไปครับล้มซะงั้นนะครับอันนี้เสียหายจากเรื่องของการแปรปรวนของสภาพแวดล้อม นะครับหรือเรื่องของมลภาวะ นะครับ นี่การขนถ่ายแบบนี้ก็คือความเสียหายนะครับถ้าพูดถึงความเสียหายเนี่ยก็ตอนนี้ตอบไปเลยครับว่าถูกทุกข้อนะ ต่อไปจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดความคุ้มครองนะครับน่าจะได้สไลด์นี้ก็พอแล้วนะครับ มาฟอร์มนะครับจะเริ่มต้นขนส่งจะเริ่มต้นด้วยความคุ้มครองสินค้าตั้งแต่สินค้าออกจากโกดังนะครับจำไว้เลยคลังสินค้าหรือโกดังสินค้าปั๊บคุ้มครองทันทีนะครับจน เกิดเหตุการณ์ทั้งหมด 3-4 เหตุการณ์เหล่านี้ครับ <coughs> เหตุการณ์ที่1ครับ คุณมีการเปลี่ยนจุดหมายนะครับ มีการเปลี่ยนอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปเลยเป็นจุดหมายไปเลยนะครับเปลี่ยนตรงชาตินะครับเดี๋ยวว่ากันทีนึงมีข้อยกเว้นนะครับ การเปลี่ยนจุดมุ่งหมายหรือขณะที่มีกรมธรรม์ยังมีผลบังคับอยู่แล้วคุณเปลี่ยนจุดมุ่งหมายนะครับ ผู้เอาประกันภัยมีความประสงค์จะเปลี่ยนจุดมุ่งหมายก็ต้องแจ้งฮะคือถ้าต้องเปลี่ยนจริงๆก็ต้องแจ้งครับแล้วก็อาจจะต้องเก็บเบี้ยเพิ่มจริงไม่อาจจะต้องเก็บไปแล้วครับเพราะคุณเปลี่ยนความเสี่ยงทันทีเขาต้องเก็บเบี้ยไม่ว่าความเสี่ยงเนี่ยคุณจะน้อยลงหรือเพิ่มขึ้นถ้าคุณเปลี่ยนจุดปั๊บเขาจะขอเก็บเบี้ยเพิ่มทันทีเพราะเขาไม่มั่นใจว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องเปลี่ยน คุณเปลี่ยนเพราะว่าคุณอยากไปเพิ่มความเสี่ยงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับ ต่อมาครับ กรณีที่ผู้เอาประกันนะครับ ผู้เอาประกันภัยได้ทราบถึงสาระสำคัญของกรมธรรม์ประกันภัยสินค้าทางทะเลได้มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะครับให้ทำหนังสือยกเว้นว่าการโอนกรรมสิทธิ์นะให้ทำหนังสือบริษัทประกันภัยว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ2กรณีสัญญาขนส่งสิ้นสุดลงกลางทางด้วยเหตุการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมคือไม่สามารถควบคุมได้ครับ เป็นเหตุให้มีการควบคุมนะครับจำต้องขายสินค้านะครับหรือว่าสถานะนั้นนำส่งสินค้าไปยังเมืองปลายทาง ที่กำหนดไว้ครั้งแรกไม่ได้นะครับผู้ประกันก็ต้องไปครับทุกครั้งที่มีปัญหาต้องแจ้งให้ทราบยกเว้นการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ สุดท้ายแล้วของในสไลด์กรณีผู้ประกันภัยหรือลูกจ้างไม่ทราบถึงสภาวะความไม่พร้อมในการออกทะเลของเรือที่ใช้อย่างที่ผมบอกครับถ้าไม่ทราบจริงๆนะครับยังคุ้มครองอยู่เหมือนเดิม นะครับเนื่องจากผู้รับประกันสละสิทธิ์เรื่องการนำเรื่องไปร้องใช้ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่รู้แต่ถ้าเขารู้อยู่แล้วแล้วเขายังปล่อยเรือลูกจ้างเขารู้อยู่แล้วก็ยังไปกับเรือแบบนี้ถือว่ารู้เห็นเป็นใจนะครับบริษัทประกันถือว่าคุณไม่ปฏิบัติตามวารันตีนะเพราะวารันตีแบบ ปริยายนะครับหรือไม่ต้องมีคำบรรยายบอกไปแล้วว่าเรือต้องพร้อมออกเดินทางการที่คุณรู้ว่าเรือไม่พร้อมออกคุณยังให้เรือแล้วเรือพร้อมออกเรือไม่พร้อมออกคุณยังให้ออกแสดงว่าคุณรู้เห็นเป็นใจแบบนี้ก็ ถือว่า คุณไม่ปฏิบัติตามวารันตีนะครับสัญญาเป็นโมฆะ ครับป่ะกรณีเปลี่ยนนะครับแปลงภัย ให้ความคุ้มครองต่อไปเมื่อผู้ประกันภัยแจ้งให้ทราบทันทีและจ่ายเบี้ยเพิ่มนะครับก็คือสัญญานั้นจำต้องสิ้นสุดลงและอยู่นอกเหนือการควบคุมเหมือนครั้งแรกไหม นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมันก็ย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับหลายๆอย่างเราก็จะพูดไปเร็วขึ้นนะครับอย่างที่บอกครับว่า ทบทวนเยอะๆนะครับเชื่อว่าทำได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะครับเวลาเดิม 20:00 นนะครับแล้วเราเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะอย่าลืมกลับไปดูคลิปเดิมๆนะครับตอนนี้พยายามอัพให้วันละคลิปวันละคลิปนะครับจะได้คนที่ดูคนที่ไม่มาติวจะได้ค่อยๆดูไปด้วยนะครับส่วนที่คนมาติวถือว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสนะครับที่ดีคุณถือว่าเราได้ฟังจริงๆนะครับสถานการณ์มันจะกระตุ้นมากกว่าเนาะมันจะรู้สึกว่ากระตือรือร้นมากกว่าโอเควันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ